หลังจากที่เลิกรากันไป แล้วกลับมาคบครั้งนี้ อะไรที่คุณจะทำและอะไรที่คุณจะไม่ทำไปฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Butterfly Twins
กับหน้า
และก็แนนค่ะ
วันนี้นะคะพี่แนนจะเป็นผู้ถูกสัมภาษณ์หลักๆเลย
อันนี้คือเรียกฉันมาแกงห้องเชือดนั่นเอง
ใช่ นี่คือห้องชวดหรือห้องชวด <laughs> นี่คือห้องชวดหรือว่า
ห้องเชือด
นี่คือห้องเชือดหรือว่าห้องที่เรานะจะคุยกันเรื่องบนเตียง ไม่ได้เกี่ยวกับความ สิบแปด บวก แต่เรื่องเกี่ยวกับการเลิกลากันไปหรือเตียงหักของพี่แนน และได้กลับมาใหม่เออ
เออ
กลับมาคราวนี้ชีวิตเปลี่ยนอย่างไรและอะไรที่มันเกิดขึ้น อยากให้พี่แนนเล่าเพราะว่าคนอยากรู้เรื่องการเลิกลากันไปตั้งสี่ปี
เออ กลับมาคราวนี้ฉันมาทวงความฝันคืน
อืม อืม มันเป็นยังไง
สถานะของเราก่อนที่จะแต่งงานก็คือเป็นแฟนกันมาเจ็ดปี
อืม
แล้วก็แต่งงานกันได้ประมาณไม่ถึงสองปี แล้วก็เลิกเลย ไม่ใช้ชีวิตตัวเอง เขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาเป็นเวลาสี่ปี
แต่งงานยิ่งใหญ่อลังการมากญาติพี่น้องแขกเหรื่อมาเพียบเลย
อืม
แล้วก็ภาพขึ้นเลย
อ้าว
แล้วก็เราก็เสียดาย ตัวเราเองก็เสียดาย เพราะเราก็รู้สึกว่าสามีเขาเนี่ยก็เราก็เติบโตมากับเขาเนาะ
อืม เหมือนญาติไปแล้ว
แล้วก็ไม่น่าเชื่อทุกคนในเรื่องของโชคชะตาเนาะเขาสองคนอ่ะได้กลับมาคบกัน ได้กลับมา return กัน
อืม
เราอ่ะได้เล็งเห็นเลยนะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ก็ได้หลายเดือนแล้วนะ ก็จะครึ่งเกือบครึ่งปีละ
นี่ประมาณเกือบเกือบปีแล้วเกือบปีแล้ว
เฮ้ยกันกลับมาครั้งเนี้ยคู่เนี้ยเขาไม่เหมือนเดิม อยากให้พี่แนนเล่านิดนึงว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะเลิกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เลิกแล้วเนี่ยสิ่งที่ตัดสินใจว่าจะไม่ทำและอะไรที่จะทำ do and don't
พอมันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วเนาะเราก็จะแตะคร่าวๆแล้วกันเนาะในความสัมพันธ์เราแต่ก่อนเราไม่เป็นทีมเดียวกันเลยต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองเพื่อที่จะงัดกันตลอดเวลาอีกคนก็ถูกอีกคนก็ถูกก็คือ
อืม ทุกคนอยากชนะ
ทุกคนอยากชนะกลายเป็นว่าทุกเรื่องที่ทะเลาะกันเราหาตรงกลางไม่ได้จะต้องมีใครสักคนที่แบบเหนื่อยและยอมไปเอง
อืม
แล้วการที่ยอมไปเองทำให้สะสมปัญหาไว้ในใจ
จริง
ไม่ถูกเคลียร์ทุกปัญหาจริงๆนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบความสัมพันธ์การเงินเรื่องบนเตียงก็เรื่องทุกเรื่องอะที่เป็นปัญหามนุษย์อะ
อืม
กลายเป็นว่าไม่ได้มีตรงกลางของกันเลย
เมื่อทุกคนอยากพยายามเอาชนะกันอะ relationship มันเลยพ่ายแพ้
อืม อืม ใช่มันเลยแพ้แล้วเราก็เลยแบบรู้สึกเหนื่อย
นะคะ อืม
มากๆแล้วก็ร้องไห้ทุกวันเราก็เลยตัดสินใจแบบนั้น
พอ พอกลับมาคราวนี้สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้มากี่ข้อที่นั่งคิดแล้วแล้วว่าจะทำแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมีอะไรบ้าง
อืม อืม ได้หลายข้อไม่บอกว่ากี่ข้อฟังให้จบ
อ่าถ้ามีใครที่อยู่ใน relationship ประมาณนี้ลองแท็กมาฟังกัน เพราะว่าทุกคู่ผ่านอุปสรรคผ่านความท้าทายใน
เออ
relationship กันหมดแหละ อยู่ที่ว่าใครมีเป้าหมายชัดเจนเนาะในการที่เราจะผ่านไปด้วยกันและจับมือไปด้วยกัน
อืม
ถ้าคิดว่าจะจับมือไปด้วยกันเนี่ยเรามาคุยกันว่าสิ่งที่เราจะทำคืออะไรบ้าง
อืม หลังจากที่แบบว่ากลับมารอบนี้ก่อนที่จะตกลงกันว่าเราจะไปกันต่อไหมเราก็พูดคุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
และสิ่งที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกเราพร้อมไหมที่จะไปด้วยกันเป็นทีมเดียวกันมันเกิดการอ่อนของทั้งสองคนแหละ
อ่ายอม
เรียนรู้แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ผิดพลาดอีกดังนั้นอ่ะรอบนี้ทุกเรื่องที่กำลังจะเล่าเนี่ยทำเป็นทีมไม่ใช่มีคนใดคนหนึ่งทำอยู่ฝ่ายเดียว
อ่า
เรื่องแรกเลย เรื่องของการเอาใจใส่กันอันนี้สำคัญมาก
เอาใจใส่กัน
พูดง่ายๆก็คือแคร์กันนั่นแหละแก
อ่า
ฉันเชื่อว่าหลายบ้านก็แคร์กันอยู่แล้ว อย่างบ้านนี้เขาแคร์กันอยู่แล้ว
เอาใจใส่ในเรื่องของความรู้สึกแล้วกันว่าเราทำอันเนี้ยอีเนี้ยรู้สึกยังไงวะถ้ามันรู้สึกไม่ดีไม่ทำดีกว่า
ใช่ ยังไง เออ คือถ้าเกิดว่าแคร์คู่ของเราก่อนอะแคร์คนอื่นให้น้อยกว่าคู่เราอะปัญหาในบ้านจะไม่เกิด
หลายคู่ชอบแคร์เพื่อนเยอะกว่าเพื่อนบอกเพื่อนบอกไม่ให้กลับไม่ให้ไม่กลับนะแต่ว่าถ้าเมียบอกให้กลับจะไม่กลับเพราะว่าแคร์เพื่อนมากกว่าอันนี้แหละเป็นเรื่องแคร์คนในบ้านนะมากกว่าแคร์คนข้างนอก
แคร์ข้างนอก ก็ไม่กลับ เออ พูดสั้นๆเข้าใจเนาะ
เอาง่ายๆข้อสองเลย
อ่ะ ข้อสอง บ้านที่ไม่ค่อยทะเลาะกันคือบ้านที่ภูมิใจในตัวกันคนทั้งคู่อะภูมิใจในตัวกันและกันอะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกไม่ค่อยภูมิใจในตัวเขาหรือเขาไม่ค่อยภูมิใจในตัวเราอะมันจะมีการกดกัน
อ่า ใช่ อืม
มันจะมีรู้สึกว่ามีฝ่ายไหนที่เหนือกว่า
อืมอืม
และอีกคนจะรู้สึกตัวเล็กมากเลย
ใช่
การที่จะทำให้เราภูมิใจในตัวกันอะไม่ว่าจะเป็นคนไม่ได้ทำงานก็ตาม แต่ว่าจะต้องทำอะไรให้ดีให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า
อืม
ในบางเรื่องที่ตัวเองทำอยู่ เช่นการเลี้ยงลูก
เช่น
การทำงานบ้านอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบงานข้างนอกก็ไม่ได้ทำ งานบ้านก็ห่วย
อืม
อย่างเงี้ยจะให้สามีมาภูมิใจในตัวเราได้อย่างไร
อ่าวันๆนั่งช็อปเอาเงินสามีไปใช้แบบว่าถลุงเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาจะต้องภูมิใจในตัวเราเพราะเราสวยมันไม่ใช่นะเอาจริง
เออ เออคือบางคนเนี่ยชอบแบบพาน่าอยากอยู่แบบนี้แหละ ผัวหาภรรยาใช้คือ
แต่เขาไม่ได้ภูมิใจในตัวเราไง
ใช่ฟังดูเหมือนดีนะ แต่ว่าคิดแต่ว่าเขาจะภูมิใจในตัวเรา
ใช่และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอะเริ่มไม่ภูมิใจในตัวเราแล้วเนี่ยมันจะไม่รู้สึกว่าเขาจะให้เกียรติยกย่องอะไรเราได้แล้ว
เราใช่
พอเขาไม่ให้เกียรติยกย่องแล้วอะเขาอยากทำอะไรเขาทำแหละ
เขาจะตามใจตัวเอง
เขาจะเริ่มตามใจตัวเองเพราะเขารู้สึกว่าอืมก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องแคร์มาวนกลับไปเรื่องแคร์เขาไม่จำเป็นต้องแคร์เพราะว่าเขาก็หามาอยู่แล้วนี่เธอก็ไม่ได้ทำอะไรให้ฉันรู้สึก
อืม อืม ดังนั้นเป็นผู้หญิง
happy อืม
ก็ต้องหาคุณค่าให้ตัวเอง มีอะไรจะได้ไม่ต้องไปขอเขาร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วก็ทำอะไรขึ้นมาสักอย่างอะนะสร้างความภูมิใจไม่ใช่สร้างความภูมิใจให้เขานะแต่สร้างความภูมิใจให้ตัวเองก่อนเราภูมิใจในเรื่องอะไรอะเชื่อป่ะคนรอบข้างเห็นว่าเราภูมิใจในสิ่งนี้เริ่มจากตัวเองก่อน
นะ อืม ใช่
นะถ้าตัวเองอะรู้สึกได้อะคนรอบข้างรู้สึกได้ค่ะไอ้เรื่องความภาคภูมิใจมัน relate มาตรงนี้เลยก็คือทำตัวเองให้ดูดีอยู่ตลอดเวลา
คือบางทีอะเราแบบว่าอยู่กันอย่างเงี้ย อยู่ข้างนอกอะสวยนะ แต่อยู่ในบ้านอะเป็นป้าเลยจริงๆ
อืม เกินอันนี้ก็เกินเบอร์บางที
เออ แล้วเรารู้สึกว่าเราสนิทกันยังไงเขาก็รักเรา แต่ว่าแบบเขามองมาแล้วเขาไม่ชื่นใจอะแก
เออเออเออ ใช
มันก็ทำให้บางทีเขาไปแบบว่า
่
enjoy กับการดูสาวๆคนอื่นหรือเปล่า
อืมใช่ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำนะคือการดูแลตัวเองนะเช่นการเอฟเสื้อนอนสวยๆมาบ้าง
เออ อืม ใช
เสื้ออยู่บ้านก็อย่าให้มันแบบหืมใส่เสื้อผู้ชายอยู่บ้านเชีย
่ เออแล้วผมอะไม่ใช่แห้งเป็นไม้กวาดเขาจับแล้วแบบเจ็บอะผิวเงี้ยต้องมันต้องชุ่มชื้นอะคือถ้ามองมาแห้งกร้านเจอตีนกาเจอแบบริ้วรอยเยอะๆอย่างเงี้ย
ริ้วรอยต่างๆเข้าใจนะเรื่องความสวยตามวัย
อ่ะใช่
ไอ้เรื่องความตามวัยเนี่ยไม่เป็นไรเลยแต่ว่าอย่าให้ตัวเองเป็นอีเพิงอ่ะใช่แต่ออกไปข้างนอกนางฟ้านางสวรรค์
อืม เออ
อันเนี้ยเราก็พยายามดูแลตัวเองนะเข้าใจบางคนเลี้ยงลูกก็เหนื่อยก็โทรมแล้วแต่ว่าเอาเท่าที่พอเป็นไปได้อย่างการดูแลหน้านากับแนนเนี่ยดูแลผิวหน้าตลอดเวลาอยู่แล้วมีไปเข้าคลินิกก็มีบ้างนะคะการใช้สปาต่างๆการนวดหน้าต่างๆก็มีอยู่เป็นประจำและที่สำคัญการบำรุงหน้าเนี่ยเราทำอย่างตั้งใจตั้งแต่ตื่นยันหลับเลยแกแล้ววันนี้อยากมาป้ายยาเพราะว่าทาง
อืม ใช่ อืม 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 อืม
L'Oreal Paris นะคะได้ส่ง Product ตัวหนึ่งที่แบบบอกเลยว่าตัวนี้ดังมากๆเลยนะอ่าเห็นคนใช้เยอะมากๆมาให้พวกเราสองคนได้ลองนะคะขอบคุณมากๆทาง
ใช่
L'Oreal นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นน้องม่วงนะคะ น้องตัวนี้ชื่อว่า L'Oreal Hyaluron Serum นั่นเองนะคะ ปกติแล้วอ่ะเป็นคนที่ชอบใช้เซรั่มเพราะว่าเนื้อมันไม่หนัก
ใช่เราชอบใช้เซรั่มถูกคือเราอ่ะยังพูดกับน้องนางเมื่อวานอยู่เลยแกฉันไม่ชอบมาร์กหน้ามันเหนอะหน้าแก
เออแต่ก็อยากได้ผิวอิ่มเด้งฟูแต่ไม่อยากมาหน้า
อย่า ใช่แล้วคือตัวเนี้ยเขาก็ผลิตออกมาตอบโจทย์เฉยเลยหยดเข้าไปที่หน้านวดแป๊บเดียวซึมเลย
ซึม เราอะชอบที่เวลามันบีบลงไปบนหน้ามันก็รู้สึกเย็นสบายผิวใช่ป่ะและที่สำคัญมันไม่เหนอะไม่หนักใช้กลางคืนนี่
อืม ใช่เราชอบตรงเนี้ย
happy มากตอนเช้าใช่แล้วตอนเช้านี่คือสูตรแป๊บเดียวแต่งหน้าได้เลยอันนี้คือสิ่งที่เป็น
ไม่ติดหมอน ใช่
first impression ที่ชอบ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้นขึ้นนะกลายเป็นว่าเราอ่ะก็ไปลองให้สามีใช้ใช่ป่ะเพราะว่าผู้ชายนี่นะไม่ชอบครีมเหนอะหนะเลยและตัวเนี้ยเอ้ยนางก็ยื่นหน้ามาให้เลยพอรู้สึกว่าไม่รำคาญหน้า
อืม อืม เออใช่
เออมันซึมไปเลย
อันนี้ใช้ได้ทั้งบ้านนะตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเร่งด่วนเลยนะคะในการกู้ผิวแห้งโทรมหน้าเนี่ยจะฉ่ำแล้วก็อิ่มฟูนะคะเพิ่มความชุ่มชื่นล้ำลึกด้วยไฮยาลูรอนสองโมเลกุลไม่ว่าจะเป็น
อืม
Macro เอช เอ ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวชั้นนอกให้อิ่มเด้งแล้วก็ตัว Micro เอช เอ ที่ว่าเล็กกว่าถึงห้าสิบเท่าตัวนี้จะช่วยบำรุงอย่างล้ำลึกถึงผิวชั้นในเลยแก้ริ้วรอยข้างในที่มองไม่เห็นแล้วก็ทำให้ผิวอิ่มเด้งจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะแล้วก็มันมีทั้งสองขนาดเลยพี่แนนอะ
แบบซองเพราะว่าเราพกพาคือฉันเที่ยวเยอะฉันก็ต้องพกแบบซองใช่ไหมไม่กินเนื้อที่ในกระเป๋าเดินทางอ่ะ
พี่แนน ใช่ ใช่ส่วนเรานะคะผู้ซึ่งก็อยู่บ้านเป็นหลักนะคะเราก็จะซื้อเป็นขวดแบบนี้เลยนะคะแต่พกพาก็ยังพกพาง่ายเพราะว่าขวดเล็กกระทัดรัดมากนะคะใครอยากไปตามตามนะบอกเลยว่าตัวนี้เอาจริงใช้ต่อแน่นอนไปหาซื้อได้นะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
L'Oreal Paris Shopee นะคะแล้วก็ L'Oreal Paris Lazada นะคะแล้วก็ L'Oreal Paris TikTok Shop นั่นเองคือเยอะมากๆแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปมีหมดเลยนะคะไปลองใช้ดูค่ะก็ถือว่าเป็นการดูแลผิวอย่างง่ายสุดๆให้ตัวเองดูไม่เป็นอีเพิงเลยแหละอ่ะในเรื่องของความภาคภูมิใจพูดไปแล้วต่อมาในเรื่องของการให้เกียรติแล้วก็ยกย่องสามีแล้วก็ภรรยา
จริง คือบางทีเราสนิทกันแล้วก็แบบมีกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวกันนู่นนี่นั่นสนิทกันแล้วประเด็นคือบางทีพวกเรานั้นชอบลืมตัว
ใช่ เล่นหัวเขา
เล่นหัวเขารู้สึก
ไม่ใช่เล่นหัวอย่างนี้นะเหมือนแบบใช้คำพูดเล่นกันอะหลายคู่เราเห็นบ่อยมากด่ากันต่อหน้าเพื่อนบอกก็แกมันเป็นอย่างนี้แหละมันถึงเป็นอย่างนี้ไงอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นะบางที ใช่ เออใช่หรือว่าแบบเนี่ยไม่เอาเลยนู่นนี่
ไม่เอากันเลยพูดเป็นโจ๊กอะ
พูดเป็นโจ๊กแต่ว่าคือ
สามีถูกหักหน้า
ใช่ก็จะทำให้บั่นทอนชีวิตคู่
ใช่แอบแทรกเรื่องหนึ่งพระคัมภีร์ชอบข้อหนึ่งมากแล้วเป็นสิ่งที่เราเป็นแก่นยึดหลักในบ้านเลยเขาจะพูดว่าสามีอ่ะจงรักภรรยาส่วนภรรยาต้องเชื่อฟังสามีการเชื่อฟังก็คือหนึ่งในการให้เกียรติมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาอ่ะรู้สึกว่ามันเหมือนว่าอยู่กับคนนี้เขาได้รับการยกชูไม่ใช่อยู่กับคนนี้เขา
แล้วก็
อยู่เหมือนอยู่นรกอะถูกกดลงกดลงตลอดจะลงนรกอยู่แล้ว
เออ ใช่ เธอสังเกตนะบางทีพวกผัวที่มีเมียน้อยเนี่ยพอเขาจะรู้สึกว่าอยู่กับเมียน้อยเขาตัวใหญ่
เออ
พี่ขาเฮียขาเท่จังเลยหล่อจังเลยป่าขาไปเขารู้สึกว่าเขาแบบว่าภูมิใจในตัวเองรู้สึกว่าเป็น
อะไรก็ดี ใช่
someone ไม่ใช่เป็นแบบว่าโดนกดโดนด่าตลอดเวลา
บางทีเราอยากที่จะพูดเพื่อพัฒนาเขาอ่ะมันก็ได้แต่ว่าอย่าลืมเมื่อไหร่ที่เราอ่ะบ่นเขาเยอะๆอ่ะบางทีอ่ะมันได้แต่พลังงานลบไงมัน
อืม อืม
มันพ่นแต่พลังงานลบอ่ะ
อืม
การที่เราอ่ะใส่พลังงานบวกเข้าไปเยอะๆด้วยอ่ะชีวิตมันจะ balance มากขึ้นนะคะการที่ใส่พลังงานบวกอ่ะมีอะไรเขาทำได้ดีเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่ล้างจานแล้วตากอย่างเป็นระเบียบอย่างเงี้ยชื่นชม
ใช่ เออ
อวยใหญ่เล่นใหญ่
โอ้เก่งจังเลยน่ารักสุด
อันเนี้ย ไม่ใช่ว่าเราเรียนรู้เองนะพวกที่ประสบความสำเร็จในเรื่อง relationship เขาสอนมาเขาบอกน้องต้องทำอย่างนี้
ๆอ่า อันนี้ไม่ได้เฟกนะเพียงแต่ว่าบางทีเราชมในใจชมมันออกมาดังๆ
อวยใหญ่ ใช่
เออ
บางคนบอกไม่อยากชมกลัวเหลิง
แต่ก่อนเคยเป็นนะแบบเราไม่ชมเขาเขาไม่ชมเรากลายเป็นว่าเราทั้งคู่ไม่ได้รู้สึกดีต่อกันอะ
นี่ไง เขาไม่ได้รับคุณค่า
ใช่
ใช่ได้รับแต่พลังงานที่กดอันนี้สำคัญมากๆอยากให้ไปทำกันเพราะว่าเราอะเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว
สำคัญมาก โอเคอีกข้อหนึ่งนะก็เป็นข้อที่ตั้งใจจะทำเลยแหละเราก็ได้ลองทำแล้วรู้สึกว่าสนุกดี
เมื่อก่อนไม่ทำ
อูเมื่อก่อนต่างคนต่างอยู่เธอแบบว่า enjoy กับเพื่อนเธอก็ไปฉัน enjoy กับเพื่อนฉันก็ไปกลายเป็นว่าวันๆเจอกันก็คือแบบว่าไม่ได้มีอะไรจะคุยกันอะดังนั้นอะอย่างเรากับน้องนานะตอนเนี้ยผัวไปไหนไปด้วย
อืม อืม เขาเรียกว่าข้อไปไหนไปกันค่ะ
ใช่ค่ะออกกำลังกายก็ไปจะไปตีกงตีกอล์ฟไปด้วยกันหมดเลย
ไปเล่นแบดด้วยกัน
หรือว่าเขาอย่างเราอย่างเงี้ยไปเจอเพื่อนนู่นนี่นั่นหรือไปแบบว่าไปเที่ยวสวนสนุกซึ่งเขาไม่ชอบแต่เขาก็เลือกที่จะมาด้วยกันเพราะว่าไปไหนไปกันมันสำคัญกับเราแล้ว
โอ้ ว้า
อืม
วลองไปทำดูอันนี้เราว่าดีดีในระยะยาว
และข้อสุดท้ายค่ะเปลี่ยนบรรยากาศบ่อยๆเนาะ
โอ้สำคัญสำคัญยังไงเรารู้สึกว่าการเปลี่ยนบรรยากาศมันทำให้ได้ mood and tone ในการที่เราจะเพิ่มสีสันเพิ่มความรัก
ให้กับชีวิตสร้างความสนุกให้กับชีวิต
ใช่มีความตื่นเต้นเร้าใจงั้นเขาไม่เอฟเสื้อเซ็กซี่เซ็กซี่หรือว่าชุดคอสเพลย์มาเล่นกันหรอกเราไม่ได้ทำนะแต่ว่าเราเห็นหลายบ้านทำแล้ว
อืม อ่า เออ
work ลูกดกใช่เหมือนอาหารนะให้กินมาม่าเหมือนเดิมทุกวันนะถึงแม้มาม่าเราจะชอบแต่ว่ามันก็ไม่ได้อร่อยทุกวันแหละมันคือความเพลิดเพลินของการที่อยู่ด้วยกันทุกวันยี่สิบสี่ทับเจ็ดอะ
เออ อืม เออ มันไม่จำเป็นต้องที่ที่แพงก็ได้นะทุกคน แค่ที่ใหม่ๆแปลกๆเงี้ยไปเดินตลาดพลูไปเดินอะไรก็ได้เออปั่นจักรยานน้ำก็ได้
เออเออไปนอนโรงแรม ใช่โรงแรมเล็กๆใกล้ๆบ้านยังได้เลยวันหลังเราไปเปลี่ยนบรรยากาศนอนบ้านแกบ้างนะ
แล้วเราสลับบ้านกัน
อ่ะเยี่ยมเยี่ยม
บ้าแล้ว โอเคค่ะ แล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดนะคะของเรื่องของการ return ของเราและการแนะนำเรื่องของ relationship ที่น่าจะ healthy สำหรับทุกคน
ใช่ใครคิดว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์นะคะสำหรับคู่ของตัวเองนะคะก็แท็กกันมาฟังได้นะแล้วก็หวังว่าการแบ่งปันของเราจากเรื่องจริงจริงๆที่ do and don't ที่เราได้เรียนรู้มาจากชีวิตจริงๆนะคะจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยใครชอบคลิปประมาณนี้นะคะก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะจะได้มาเล่าอีก
รอบหน้าเอาผัวมานั่งเล่าด้วยเลยนะ
อุ้ย
เออ
เขาจะไม่คุ้นหน้ากล้องนะสิอ่ะเอาเป็นว่าถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มตามนี้เลยสำหรับวันนี้นาแนนลาไปแล้วค่ะ Happy Relationship กันนะคะทุกคน
ไปแล้ว บ๊ายบาย